สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ สิบสี่ นะคะ เข้าเอ่อสิบสาม นะคะ ขออภัยนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ แอดให้เด่นแปดนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นแปดตัวเด่นไม่มา มาตัวรองนะคะ ถ้าใครตามตัวเด่นนะคะ เด่นแปดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เข้านะคะสำหรับเด่นแปดเนาะมา เป็นแปดเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า รอบพิเศษนะคะ มาเด้งบนเด้งล่างนะคะสำหรับอ่า เด่นอ่ารองสองนะคะรูดที่สองนะคะ เข้าสองศูนย์กับเจ็ดสองนะเจ็ดสองตัวกลับเนาะแต่แอดเจาะได้แค่ สองศูนย์นะคะ ตัวชอบตรงๆนะคะ พี่น้อง เน้นรูดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มาบนนะคะสองศูนย์นะคะเจ็ดสองไม่เข้านะคะ รอบปกตินะคะสี่เก้ามาตัววิ่งนะคะ แอดเจาะไม่เข้านะคะ รอบปกติเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าไม่เข้านะคะ รอบ วี ไอ พี ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดก็ไม่มานะคะ เก้าสามก็ไม่มานะคะ สรุปมารอบพิเศษบนสองศูนย์ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบสี่ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกการ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง เพียรพารวยชาแนลนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะก็กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ให้แอดด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับวันที่ สิบสี่ แอดให้เด่นนะคะ เด่นหกนะคะพี่น้อง วิ่งเก้า วิ่งศูนย์ วิ่งเจ็ดตัววิ่งนี่ทิ้งไม่ได้นะคะ ส่วนตัวรอง เดี๋ยวแอดค่อยให้นะคะ เดี๋ยววางให้นะคะพี่น้อง หกนะคะก็จะมี หกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อุ้ยหกตัวแล้วพี่น้องจ๋า สำหรับตัวรองนะคะ แอดให้รองสองเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องชอบสองนะคะ ก็ มาเจาะสองกันนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองห้า อันนี้ตัวแถมนะคะ สองเก้านะคะ ดีไม่ดีจะมาตัวแถมนะคะ พี่น้องทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับเนาะ แอดชอบนะคะพี่น้อง หกศูนย์นะคะ หกสองนะคะ หกเก้าเนาะ บางทีตัวที่ไม่ได้ชอบก็อาจจะมาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ส่วนสองนะคะ เอสตัวรองสองนะคะ เอสก็ชอบอยู่นะคะ ชอบสองศูนย์นะคะ ดีไม่ดีจะมาเบิ้ลนะคะ สองสองเนาะ ชอบตัวแถมนะคะ สองเก้าเนาะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องป้องกันการลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ โชคดีสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ